นี่พี่น้องเอ้ย โอ้โห อัดกันอยู่สิ
อ๋อ มันออก
สุดยอดเลย
ทุ่งนาก็ออกเลยค่ะ มันหวาน
พอแล้ว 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 อย่ากินเรื่องอะไร
พี่ โอ้ย ไข่
ไข่ส่ำกำปั้น
ไข่ ไข่ มันไข่ห่านหรือไข่เห็ด ป๊าด ดอกมันสีพออีแม่ที่สนะ
เอาเสีย
สมบูรณ์แฮง โอ้ย อยาก
โอ้ นั่นยังบ่ทันหมด
ไผ
นั่นดิ นี่
โอ้ ลูกน้องหาทางมาบ่พ้อ ฮ้องเอิ้นล่ะ
บักเฒ่า
นี่ปิดไว้เนาะ อ๋อ นี่ค่ะ
โอ้โห ไข่นะไข่ ฝนตกเปียกแฉะ
อยู่ได้สี่เนี่ยออกเลย
ออกหมดข้างทางเลยนะ ลูกน้องกัดกัน
บ่เคยเก็บพี่ค่ะ เห็นมาค่ะ
เออ งามเลย
โอ้ ออกเนาะ เพิ่นก็ฮู้เอง
เห็ดปวกขี้ไก่เนี่ย ไอ้ดอกมันงามบ่ นี่ทีละครับพี่น้อง
จ้า เห็ดปวกขี้ไก่
ดอกใหญ่แฮงเลย ออกให้ฮากอันนี้สิดอก มันเลยบ่ยาว ฮากต้นไผ่ครับ
ก็เล็กน้อยมันคือกัดกันดีเลย
ตามมาเป็นเนี่ย เห็ดถ่านชนิดสลับหนึ่งครับ เห็นปะ หนึ่งจิ้มแจ่วครับ เห็ดชนิดนี้ เนื้อของเห็ดค่อนข้างจะแข็งนะครับ แต่ว่าเอาไปลวกแล้วแซ่บครับ มันจะอ่อน เห็ดขี้เถ้า ฝนตกเหมือนมื้อเลยครับ ทั้งบ้านบ่าวยงครับ 2-3 มื้อติดกันเลย หาเห็ดก็บ่ได้ครับ เปียก เห็ดต้องไปใส่เบ็ดให้พี่น้องเบิ่ง ไป เห็ดระโงกครับ หวานหวาน
งามเลยเนาะ
ออกเป็นหูเลยครับ อยู่นี่ครับ ไปได้ใหม่ แถม
กำลังออก กำลังออกเลย
สามดอก เห็ดถ่าน ดอกงามๆ ครับ เห็ดขี้เถ้าครับ สองดอก โอ้ เห็ดถ่านครับ หม่องดอกงามก็จะเป็นสีนะครับ ถ่านสองดอก เอาอยู่ทางย่างเลยนะครับ โอ้ โอ้ย แม่ดอก เฒ่าแล้วดอกนี้ โอ้ ดอกบักใหญ่นะครับ เฒ่าครับดอกนี้ เอาบ่ได้ครับ เมื่อกี้เฮาพ้อดอกเฒ่าครับ ตัวนี้เฮาพ้อดอกหนุ่มๆ ตุ้มๆ ดอกลงตรงไหนครับ นี่แหละ หมานอยู่ครับ พอได้เก็บให้พี่น้องเบิ่งอยู่ครับมื้อนี้ เห็ดเฮาก็มีหลากหลายเห็ดครับ เป็นช่วง ไป
เอาเนาะ
เอาให้เราบ่ ดอกงามนะครับ เห็ดชนิดนี้ครับ เห็นปะ เป็นเห็ดอีกชนิดหนึ่งที่แกงแซ่บเลยครับ ถึงแม้ว่าดอกมันสิ อันนี้ตัดเลยได้ปะ แค่นี้ ตัดข้างหางหมด นั่นละ ได้แกงแล้วครับ เห็ดข้าวแป้งดอกแข็งๆ ครับ เห็ดชนิดนี้ก็แกงแซ่บครับ ส่วนมากผมจะเอาไปเฮ็ดชุบแป้งทอดนะครับ แซ่บ
นี่ค่ะ ดอกงามๆ เลย กำลังออกใหม่ เห็ดระโงกเหลือง มีกับกระต่ายในเบายง งามเลย ดอกกำลังออกใหม่สดๆ สีสวยๆ
ตัวนี้แยกกันหาครับ กับสาลันครับ เพิ่นไปทางหนึ่งนะครับ <laughs> เห็ดมันบ่ใครออกนะครับ ต้องหาพ้อทางอื่นกันเนาะ อะไรละ ต้องซอยกัน ซอยกัน เผื่อ FC ดอกงามๆ ครับ โอ้ เห็ดระโงกเหลืองครับ นี่ครับ เห็ดพุงหมูนะครับ เห็นปะ ดอกส่ำนี้กำลังพอกินครับ บ่แข็ง แล้วก็บ่อ่อนเกินไปนะครับ รสชาติแซ่บ นี่ ได้ส่ำนี้เต็มกะต่าก็สุดยอดแล้วผมว่า มันหมาน ก็พอเห็นอยู่เด้ครับ แต่ว่าเราต้องค่อยๆหานะ ดอกมันดำ นี่ครับ เห็ดระโงกครับ ดอกงามเลย ว้าด ได้จังสีเต็มกะต่าเนาะพี่น้องเนาะ มันหมาน นี่ครับ ไข่มันครับ
ไข่ยังอยู่
ไข่เห็ดระโงกขาว เห็ดปวกดอกหนึ่ง โอ้ อันนี้เห็ดปวกกำพร้านะครับ หรือว่าเห็ดปวกเดี่ยวนะครับ ออกมาละดอก นี่ครับ เห็ดระโงกเหลืองครับ มีความสุขหลายที่ได้เก็บเห็ดครับ นี่แหละชีวิตอีสานบ้านเฮาครับ หาอยู่หากินคู่กับธรรมชาติ แต่ซุมื้อนี้ธรรมชาติลดน้อยเหลือเรื่อยๆ
เลยสิได้เต็มตา
คนหลายกว่าป่าเห็ดแล้วพี่น้องเอ้ย ซุมื้อนี้ ไปส่องๆ เบิ่งครับ ผู้ใดอื่นเนาะ สาวหลานพ่อ เห็ดปวก เห็ดสิ้นแก่ครับ เอาบ่ได้ครับ เฒ่าแล้ว ว้าว อันนี้กัน
ไหนมันใส่
ปลาขาวบ่ เสียงคือปลาขาว งูควาย เสียงแฮงดีวะ
ไข่ดอกงามเลยนี่ ไข่มันเป็นดอก เป็นระโงกเหลือง กำลังออก
ถือปลาถือเบ็ดเขาบ่วะ เสียงคือปลาขาวดินแฮงเลย ตามเห็ดปวกน้ำแกงออก
กินค่ะ
ดอกงามอยู่ จะลมมา
หลุมเลยเหรอ
เอากระโดดเลย ข้ามไปเลย แล้วก็สามารถพิเศษเฉพาะตู้
หนึ่ง สอง สาม
เออ นั่นแหละ แค่นั้นเอง เอา
เออ ก็เปียกเหมือนเดิม
เอากระตา เอาลูกพี่ว่ากระตาซอยนะครับ มันจะท่วม
น้ำท่วมน้ำ
ไป กลับแล้วครับพี่น้องเอ้ย ส่ำนี้ก็พอแล้วล่ะครับ หมานแล้วล่ะ มาแต่เช้า ครับ นี่ก็คือคลิปดีๆ นะครับ ที่บ่าวยกกับสาวหลานหามาฝากนะครับ วันนี้วันที่ 19 นะครับ ตุลาคม 2563 นะครับ ช่วงเช้าๆ นะครับ มาหากันนะครับ วันนี้วันจันทร์เนาะ เพื่อไปเรียกวันจันทร์ล่ะ นี่ผลงานแล้วครับ <laughs> นึกว่าได้สิบ่ได้ครับ หมุนไปแถวสายห้วยนะครับ แล้วก็เข้ากลางบ้านหนองหมีเนี่ยครับ ไปเที่ยวสายนา โอ้ ไปหลายหม่องครับ ยังอยู่ราคาลาก ก็สิได้เฮ็ดไว้พี่น้องเบิ่งนะครับ สำหรับมื้อนี้ ผมกับสาวหลานต้องลาไปก่อน พ้อกันใหม่ในคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ มื้ออื่นมาลุ้นกัน
เออเนาะ ไป นี่ครับผลงานเราสำหรับมื้อนี้ครับ มันๆ ครับ